พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพนพระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทางนั้นเนื้อพระใจะแห้งเปราะและแตกหักง่ายตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันต่างอิวหลวงวิจารจุรัยเป็นผู้แนะนําให้ใช้น้ำมันต่างอิวตั้งแต่นั้นมาพระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิดท่านจะประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขายจึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีกที่ครอบองค์พระชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากันเกิดจากคนตัดพิมพ์พไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์พจะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสุดเดจโตท่านสร้างในวาระและเวลาว่า